วันนี้บรรดาศิษย์ทั้งสามคน เปโตร ยากอบ ยอห์น ทั้งสามคนนี้ได้ยินเสียงพระบิดา จึงมีความกลัวอย่างมาก แต่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้จับตัวเขา แล้วพูดว่า อย่ากลัวเลย จงลุกขึ้นเถิด เขาทั้งสามคนก็เงยหน้าขึ้น เห็นเพียงแต่พระเยซูเจ้าพระองค์เดียว พระบิดาก็ทรงยืนยันว่า พระเยซูเจ้าองค์เดียวนี้แหละที่เราต้องเชื่อและทำตาม เมื่อเราเชื่อในพระเยซูเจ้าแล้ว เราไม่ต้องกลัวที่จะทำผิดต่อพระบัญญัติ หรือกลัวที่จะต้องตกนรก เพราะไม่ใช่ความดีของเรา แต่เป็นเพราะว่าพระเยซูเจ้ามีพระหรรษทานช่วยเราให้รอดพ้น และเมื่อเราได้รับพระหรรษทานนี้แล้ว เราจึงอยู่เฉยไม่ได้ แต่จงออกไปประกาศเรื่องราวของพระเยซูว่า พระองค์ทรงรัก ทรงอภัยบาปให้แก่เรา และช่วยเราทุกคนให้รอดพ้นได้ พวกเราจึงจำเป็นต้องไปประกาศข่าวดีนี้ อาเมน